พี่น้องมื้อนี้มางานแต่งงานงานแต่งงานอยู่ตาดข่า เจ้าสาวนางสาวชนทิชากลมเกลียวหรือน้องตองกับเจ้าบ่าวนายกฤษฎากร ลาแอนหรือพี่บอลครับผมผมไปเห็นเจ้าสาวนี่เจ้าสาวนะเจ้าสาวอีพอออกทางพี่พอพอพอออกทางหน้าพี่พอเดินหน้าเด้อ พอบุญทันแล้วแล้วเดินหน้าเด้อครับเด้อออกทางพี่พอ
สองหลานสองเส้นนะเนี่ยหลานสองคน
เออเราเราเหลืออีกคนนึงเราผูกประคมเทีย
เอา เอา เอาเสียงกลางซะเนาะ เอาเป็นนะครับผู้ บอกว่า ผูกแขนหลานเขยก่อนนะครับเออสำหรับอ่าพอ
ฮะ
อ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับให้มาผูกแขนหลานเขยเอาหลานเขยนะครับ
กันเพิ่นสิผูกกับแขนหลานเคยเอาของสมมาเตรียมออกมาเด้อ
บางเทื่อผูกกับภาษาใจภาษาใจผมแต่อ้างหลายสื่ออยู่เอาผูก
ของสมหน้าเพิ่นบ่ได้เตรียมออกมาเด้อ
นะครับประเพณีแต่ละครั้งแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นไรครับปรับเปลี่ยนได้นะครับตามความเหมาะสมนะครับก็ขอเชิญนะครับ เอิ้นพ่อเฒ่าก่อนเนาะเออทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาผูกแขนหลานเขยก่อน นะครับ จังสิจังสิเข้าใจง่ายเนาะแม่เนาะ
เออผูกแขนหลานเคยเนาะผูกแขน
เออมาผูกแขนหลานเขย นะครับ
เออทางเมียงเลยมาผูกแขนเอาหลานเคยเนาะ นี่ครับบ้านตัดขาบรรยากาศการผูกแขนบ้านตัดขาบ้านตัดขาไห่ไตเพิ่นสิไล่พี่น้องเจ้าบ่าวนี่มาแต่จังหวัดขอนแก่นเจ้าบ่าวขอนแก่นอันนี้แม่ย่าจากขอนแก่นพ่อปู่จากขอนแก่น หอบเงินซ่องแสนปลายมาแต่งลูกไผ่อยู่เมืองเลย คุณนะพี่น้องขอนแก่นมาหลายจริง คุณนะคุณนะ อาญะอยู่ห่างคุณนะ อาญะอาญะ เออ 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 อันนี้ผูกเอาแค่ล้านเคยมาสันผูกแค่ล้านเคยนี่นะ ลำดับต่อไปคุณแม่ไพลีแก้วกัญญาผูกแขนลูกเขยนะครับ คุณแม่คุณแม่ผูกแขนลูกเขยสองแสนปลายครับผม <laughs> เบ้าหลายๆโลดเบ้าให้ไทยขอนแก่นตกใจก่อน
จ้างกับพ่ย่านเด้อ คือเขาข่อยล้านกีบนะครับ เออผมล้านกีบ เบ้าได้กับพ่ตกใจดอกครับ
ต่อด้วย เปียมาเบิ่งพอเท้าเปียพอเท้าผูกแขนลูกเขยอีกห้าหมื่นสามครับผม เมาไล่ๆไว้ก่อนคูไว้ก่อน นี่ พ่อเท่ากับลูกเขยครับพ่อเท่ากับลูกเขย นี่นะพ่อเท่ากับลูกเขย นี่ตากล้องครับตากล้อง บรรยากาศบรรยากาศเป็นสไน